สวัสดียามเช้าจ้า มาค่ะ หลังจากที่ลงเซรั่มนะคะ เซรั่มกับ เอ่อ ไข่มุกบัวหิมะไปแล้วนะคะ ก็มาตามด้วยกันแดด ไข่มุกบัวหิมะกันจ้า อ่ะ เผื่อคนที่ที่เข้ามาใหม่ มาเจอคลิปนี้ใหม่ไม่รู้นะคะ ตอนเช้านะ พี่นุชจะบำรุงผิว ด้วย เซรั่มนะคะ กับ ไข่มุกบัวหิมะนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ผิวแบบนี้เลย ก็คือลง JK เซรั่มก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วย กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ เนี่ย อายุ สี่สิบสอง นะคะ พี่นุชเกิดพศสองสอง นี่ดูอายุผิวได้เลย มันน่าโชว์แบบ มันน่าโชว์ผิวมาก เวลาลงครีมกันแดดก็แต้ม ห้า จุดนะคะ กันแดดจะเป็นเนื้อซีซีนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เนื้อบางเบา เกลี่ยง่าย แต่ค่อนข้างที่จะแห้งไวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รีบเกลี่ยนิดนึง ไม่ใช่แต้มแล้วแบบ ปล่อยไว้แล้วไปทำอย่างอื่นก่อนไม่ได้นะ เนื้อจะค่อนข้าง เอ่อ แห้งไวนะคะ ตอนที่ทาเนี่ยจะรู้สึกว่าเออมันมันขาวมากนะคะ แต่ ทิ้งไว้ไม่เกินสองนาทีค่ะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เซ็ตเข้าสู่ผิวนะ เข้าสู่ผิวได้ แล้วก็แบบปรับกลืนให้ทุกสภาพสีผิว รับประกันนะคะ ไม่วอกไม่เทานะคะ ตอนทาทีแรกเนี่ยเหมือนจะวอกบอกเลย ถ้าสำหรับคนผิวคล้ำนะ แต่ถ้าคนผิวขาวผิวสองสีเนี่ย เขาจะปรับให้กระจ่างใสขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้าคนผิว แบบ คล้ำหน่อยหรือสองสีเนี่ย อาจจะต้องรอให้เขาใช้เวลาปรับนิดนึงนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวลงคอด้วย เมื่อกี้พอดีเหลือลากมาคอ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้พี่นุชเริ่มทาตอนประมาณ เอ่อ สองนาทีเนาะ อันนี้นาทีกว่า นาทีกว่าแล้ว เนี่ย ถ้าสำหรับคนที่ เอ่อ ไม่ ไม่แต่งหน้าเนาะ ก็สามารถที่จะทาแป้งนะคะ ทาแป้งเติมคิ้ว เติมคิ้ว อันนี้พี่นุชปัด ปัดเอาพวกเศษครีมที่เกาะเส้นขนออก เนี่ย ทาแป้ง ทาครีมก็ เอ้ย ทาแป้ง ทาลิปก็โอเคแล้ว ได้แล้ว ระหว่างวันเนี่ย ไม่เหนียวเหนอะหนะ เห็นไหมคะ แต่เขาจะทำให้ผิวเราดูนุ่ม ชุ่มฉ่ำ เห็นปะ ดูผิวดูแบบมีน้ำอ่ะ ไม่ ไม่ดู ไม่แลดูเป็นผิวที่ขาดน้ำอ่ะ มันดูเป็นผิวที่นุ่มเด้ง เหมือนผิวแบบ เออ ผิวเด็กอ่ะ ผิวเด็กที่เขายังมีคอลลาเจนเยอะๆอยู่อ่ะ เพราะบอกเลยว่าเซรั่มตัวเนี้ยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวแบบดีมากๆเลย อยากให้ลองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และเดือนนี้มีโปรโมชั่นด้วย แค่ซื้อ JK เซรั่ม สี่ร้อยห้าสิบ บาท รับของแถมไปได้เลย ครีมบัวหิมะสูตรใดก็ได้นะคะ ฟรีไปเลยนะคะ มูลค่า หนึ่งร้อย บาท สูตรใดก็ได้นะคะ จะเป็นสูตรขมิ้นไพรหรือจะเป็นสูตร เอ่อ หรือจะเป็นสูตรกันแดด หรือจะเป็นสูตร เอ่อ ไข่มุกตัวนี้ก็ได้นะคะ รับฟรีไปได้เลยนะคะ หนึ่งกล่องเลือกได้เลยจ้า โอเค วันนี้ไปแล้ว พี่ พี่นุชรีบไปแต่งหน้าทำงานก่อน ดูดิ ดูดิ เนี่ยพอผ่านไปประมาณ สองสาม นาทีนะ ประมาณสองนา สองนาทีดูดิ เขาก็เซ็ตเข้าสู่ผิวแล้ว เมื่อกี้ยังดูเหมือนจะแบบเหมือนจะวอกเหมือนจะขาวอยู่เลย อันเนี้ยปกติแล้ว สีผิวปกติแล้ว เห็นไหมคะ